วิธีการ ตั้งค่าให้ ข้อมูล งบประมาณแสดงผลในใบขออนุมัติซื้อนะครับ ขั้นแรกต้องไปตั้งค่างบประมาณก่อน นี้ตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะงบประมาณปี 60 รับระบบงานเวชภัณฑ์ยาแล้วก็ ประเภทงบประมาณเป็นเงินบำรุงนะครับ จากนั้นแล้วก็ให้ทดลองสั่งซื้อไป ผมจะเปิดจาก ข้อมูลจากใบสั่งซื้อเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่ ปุ่มออกแบบ แพลตฟอร์มนะครับ ไปที่ แบบฟอร์มใบขออนุมัติ แบบตกลงราคานะครับ คลิกขวาแล้วก็ออกแบบ เลื่อนลงไปด้านล่างจะเห็น แบรนด์ที่ชื่อว่า Header 3 นะครับคลิก แล้วก็ไปดูที่ Object Inspector Property ที่ชื่อ Visible นะครับ ให้เปลี่ยนจาก False เป็น True ดับเบิลคลิกนะครับ หรือคลิกเลือก drop down เลือกนะครับ ถัดมาไปที่แบรนด์ Master Data 3 นะครับ ตัวนี้ก็คลิก ตั้งค่าคุณสมบัติ Visible ให้เป็น True เหมือนกัน สุดท้ายก็ไปที่ Footer นะครับ ตั้งค่า Visible เป็น True เหมือนกัน แล้วก็ลองคลิกที่ Preview ดูฮะ ก็จะเห็นว่ามี ข้อมูล ในเรื่องของงบประมาณนะครับ ยอดงบที่ได้รับ แล้วก็ยอดคงเหลือยกมา ยอดซื้อครั้งนี้แล้วก็ยอดงบคงเหลือยกไปนะครับ